มีการสอบถามมาเยอะนะครับว่า วันนี้โรงแรมนี้
เมื่อวานนี้ก็มีประมาณ7รายที่เป็นกลุ่มนะครับ ส่วนเรื่องของการรักษาเนี่ยยารักษาเนี่ยก็
ใกล้เคียงของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกาะสมุยก็มีสถานการณ์
ทางการจึงก็กำชับให้ ปฏิบัติตามมาตร
มาในหน่วยทุกหน่วยทั้งเทศบาลทั้งทางอำเภอทั้งสาธารณสุขอสมอีกตัวแทนต่อไปนะครับกลุ่มที่เป็นการออกไปซื้อของอะไรเนี่ยก็จะ วันนี้เราจะเดินเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลได้หรือไม่และต้องมีค่าใช้จ่ายหรือไม่
ตอนนี้
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับบุคคลที่จะมาเที่ยว แล้วก็มาอยู่อาศัยในพื้นที่ของเกาะสมุยเนี่ยได้มีความมั่นใจว่าหน่วยงานทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนของอำเภอเกาะสมุย ได้ทำการบูรณาการในการป้องกันอย่างเต็มความสามารถ แล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่จะได้นำเรียน ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ได้รับทราบว่าขั้นตอนการปฏิบัติหลังจากนี้ไปเนี่ย ท่านต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
คือตอนนี้ก็ต้อง ให้ข้อมูล ว่าตอนนี้ที่เกาะสมุยยังไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับ ถึงแม้ว่าเราได้มีการกระบวนคัดกรองตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรืออย่างที่ท่านนายอำเภอได้กล่าวแล้ว แล้วก็มีผู้ที่ สัมผัส กับผู้ที่ไป จังหวัดที่มีความเสี่ยงเนี่ยเราก็มีการคัดกรองอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ผลออกมาก็ยังเป็นลบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังกังวลว่าสมุยจะ เอสบวกหรือยังเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นลบอยู่นะครับ เราด้วย เพราะเราจะได้ ตรวจให้คนที่เดียวก่อน ถ้าอย่างนั้นก็ได้ว่าตรงนี้ถ้า วันนี้ เราจะมี การถ่ายรูปทำบัตรให้ เพราะว่าถ้าตรวจเสร็จแล้ว ผล ตรวจออกมาเป็นลบ เราจะได้มีบัตรติดตัวว่าเราตรวจแล้วให้ที่โรงพยาบาลเกาะสมุย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อทงครับ
นายธงทำนี่ด้วยนี่ น้องมานี่มา โอเคนะครับ
ปัญหาคืออยู่จะชี้มาตรงไหนใครจะเป็นคนตั้งข้อ
ก็